คุณพระจงปกเกศ คุ้มเพ ภัย ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญ จากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่น กลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดิน เทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปกระผมขอนำนักท่องเที่ยวทุกท่าน ชมการแสดงย้อนรอยประวัติศาสตร์สื่อประสงค์ จากพวกเราทางทีมงานสำนักงานสิทธิ์ปู่วรจันทร์
ไอ้คนภาคนี่คือคนเก่ง
มีปืนใหญ่ด้วยที่ว่าเขาจะยิงปืน ยิงแบบแลไฟมัน แบบใส่น้ำมันแล้วพุ่งไฟ
หยุดก่อนก็ได้
จะบอกเปล่า
แล้วค่อยเริ่ม
เล่า